Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday.
แม่
แม่ พี่รัฐสวัสดีค่ะ
นี่ก็เป็นคล้ายวันเกิดของลูกค่ะ วันนี้ก็ขอให้ลูกนี่ประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง อวยพรให้ลูกมีความสุขความเจริญอนาคตก้าวหน้าให้เจริญรุ่งเรืองไปเด้อค่ะ
นี่คือเสียงจากแม่แตนนะครับ ผู้เป็นแม่นะครับของหมอลำใจเกินร้อย เป็นลมโพลมไส้ของหมอลำใจเกินร้อยครับ
ครับ
เป็นคำอวยพรจากคุณแม่นะครับ ให้แม่รัฐอวยพรน้ำแน่ ให้น้องชายนะครับ แม่รัฐมีหน้าที่เฮ็ดเป็นแม่ครัวพี่น้องครับ เดินสายกับหมอลำใจเกินร้อยบ่ที่เคยถิ่มน้อง
ค่ะ มื้อนี้วันเกิดบักหลาเอยขอให้บักหลามีความสุข ให้พาลูกน้องในวงผ่านอุปสรรคไปได้โดยดีได้ลาเด้อ
นี่คือลมโพลมไส้นะครับของหมอลำใจเกินร้อยนะครับ คุณแม่แตนแล้วก็คุณยายสวยแล้วก็แม่รัฐนะครับ บัดนี้ผู้เป็นโฮมโพโฮมไส้อวยพรแล้วบัดนี้เฮาเสียให้ผู้เป็นแฟน
เดี๋ยว ให้ถามอีแม่เนี่ย
ถามก่อน
ลูกไผ่ผู้งามบอ
สมัยอยากอายตอบเก็บบัดนี้
เอาผู้งามบอแม่เบิ่งผู้งามบอเป็นตาฮักบอ
มันกับผู้งามอยู่แล้วของเจ้าของน่ะพี่บ่ผู้งามจะเม็ด อยากอายเพิ่นตัว
บัดนี้เฮาสิให้น้องแอนอรดีนะครับ ซึ่งเป็นบุคคลพิเศษสำหรับค่ำคืนนี้อีกหนึ่งท่านนะครับอวยพรในหัวหน้าพี่น้องครับ
ค่ะ
แม่แม่แม่ สิไปความเมื่อไหร่เบ้ามากันนะ ว่าวันนี้กันนะคนหลายๆพี่น้องหลายๆนี่เบ้ากันนะมันจะไม่ได้แจกกันยาก
แม่ยืนเลย ค่ะ <laughs> สายไฟ ค่ะ อันดับแรกขอบคุณ ครอบครัวใจเกินร้อยขอบคุณแม่แตนขอบคุณ
แม่รัฐ
ป้ารัฐแม่รัฐที่ บอรังเกียจค่ะแล้วก็ยินดีต้อนรับด้วยดีนะคะแล้วก็ขอบคุณ พี่ๆบ้านแฟนบอยด้วยนะคะที่ให้โอกาสนะคะแล้วก็ ให้แอนไดมา มีโอกาสได้เปิดใจคุยน้ำเพลินนะคะแล้วก็ขอบคุณกาวใจของหนูก็คือบ้าน AB นะคะที่ ที่เฮ็ดในมีมือนี้คือกันนะคะ ขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนที่คอยสนับสนุน แล้วก็ วันเกิดปีนี้ก็ เหมือนคำที่พี่อ่านเลยนะคะ หนูอวยพรไปหมดแล้ว แล้วก็ จะคอย support แล้วก็สนับสนุนหมอลำใจเกินร้อย แล้วก็อยู่ข้างๆพี่สู้ไปด้วยกันนี่แหละค่ะ ขอให้มีความสุขนะคะ
ครับ
ค่ะ
พี่น้องครับนี่คือคำอวยพรและก็คำขอบคุณจากนะครับผู้เป็นบุคคลสำคัญบนเวทีหมอลำใจเกินร้อยนะครับ เอาเหลือทอนสุดท้ายเดี๋ยวเขาบอสันได้ลอง พร้อมกันครับ แล้วก็เป่าเค้กเนาะใส่ผู้ใดมีเค้กเนี่ยเอามากเลยครับ
โอ้ยเปียไปหรอเค้กเปียแล้วนี่
จุดเทียนไป 3 4ไปครับ
Happy birthday to you.
พี่น้องปรบมือสวดๆแน่พี่น้องครับ
ขอบคุณสุภูทุกคนก็แล้วกันค่ะ
ขอบคุณทีมงานบ้านแฟนบอยศิริชัยนะครับ
ครับผม
ขอบพระคุณพี่ๆแม่ๆ
มา
โดยเฉพาะอย่างยิ่งแอดมินที่แบบสู้เพื่อผมมากนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านจริงๆครับผม วันนี้ก็ยังแบบ มันเป็นพลังที่แบบ ผมไม่คิดว่าจะมีวันนี้จริงๆครับ
เอา
ขอบพระคุณบ้าน AB นะฮะที่ เป็นกำแพงเมืองจีนให้กับบอยและก็แอนอรดีนี่ทุกดราม่าจูงมือพวกเราแบบก้าวผ่าน แล้วก็โอบกอดทุกเราทุกความรู้สึกนะครับ
มาของขวัญครับ
ขอบคุณพี่ๆแม่ๆทุกบ้านทุกชมรม ขอบคุณบ้านเกิดเมืองนอนของผมนะฮะผมภูมิใจที่สุดที่ได้เป็นสายเลือดบ้านโนนสแบง ผมภูมิใจที่สุดที่ได้เกิดเป็นหมอลำขอบคุณแม่ ขอบคุณยาย แล้วก็ขอบคุณพ่อถึงผมสิเป็นลูกกำพร้านะฮะทุกคนที่ติดตามผม ผมสู่ชีวิตมาตั้งแต่น้อย เพราะว่าครอบครัวลำบาก ติดลบมากกว่าสิมีมือนี้แล้วก็ที่สำคัญที่สุดครับ ขอบคุณลูกน้องทีมงาน ผมบ่เคยใส่คำบอกว่าผมเป็นหัวหน้า ผมใส่คำแท่นโตตลอดว่าผมคือน้อง ผมคืออาย ขันบ่มีลูกน้องขันบ่มีทีมงานทุกๆคนก็บ่มีผม บ่มีหมอลำใจเกินร้อย ทุกๆคนทุกๆส่วนคือกลไกคืออะไรที่สำคัญ เหตุให้วงใจเกินร้อยของเฮาได้เติบโตมาจนฮอดมื้อนี้เฮาเติบโตมาพร้อมๆกันครับ ผมก็บ่ฮู้ว่าสิเอาอีหยังมาตอบแทนทุกๆท่าน นอกจาก ที่จะ สร้างสรรค์ผลงานให้มันดี ให้พี่น้องทุกคนมีความสุขบ่ฮู้ว่าสิ่งที่เฮ็ดในแต่ละปีแต่ละเทื่อการแสดงทุกอย่าง หรือการ เว้าการกระทำของผมสิถือใจพี่น้องบ่ แต่ผมก็ สิ เป็นคนดีแล้วก็เฮ็ดแต่สิ่งดีๆแล้วก็สิฮักแอนอรดีผู้เดียวครับ
คันฮักแล้วเป็นปีหน้าไปขอเขาโลขันมากอีหลีนั่น ย่อว่าฮักว่าฮักนี่กูศูนย์
เอา
เจ้าบ้าคอยไปเนี่ยเด้อ
ผู้ใดก็บอกเลยหรอกว่าฮักแอนคนเดียวฮักแอนคนเดียวฮักกลับไปขอเขาที่ไหนกันจริงอีหลีน่ะ
เอาเจ้าสิไปศูนย์เนี่ยเพิ่นเทียนหยัง
กูรำคาญ
ขอบคุณครับ
อิจฉาเพิ่นซะแล้วเจ้าของบ่มีคนหัก
เขารำคาญเขามาถามเขาฮักกันอีหลีว่าล่ะฮักกันอีหลีว่าโอ้จัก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 กูวางสิเลยเนาะ
ขอบคุณบ้านเอดีครับผม อ๋อ ครับขอบคุณนะครับผม
ไปหับน้ำพ่อหนานั่นน่ะ
ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณมากมายครับ
เอาถ่ายรูปถ่ายรูปค่ะ
ต้องได้ไปทุกคนแท้แหละครับ ครับ ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณพี่น้องที่เบิงไลฟ์สดน้ำนะครับ จุดเริ่มต้นตอนแรกผมไลฟ์สดคนเบิงหาคน10คน บ่คิดว่ามือนี้แบบพี่น้องสิ ไล่เล่นๆพี่น้องก็เบิงเป็นหมื่นนะครับผมก็ยังบ่คิดว่าสิมี เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับชีวิตของผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ฝั่งนี้ด้วยค่ะฝั่งนี้ด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
มาผู้ใดมีของขวัญครับตอนนี้ย่างเข้ามาเลยครับ
โอ้ขอบคุณพี่กิ๊กนะฮะบินมาจากอินโดนีเซียเลยจากบ้านหัวใจสีเขียวนะครับ
มา
ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับครับขอบคุณครับ
ไป
เอาขอบคุณความหาความแพงความเมตตาพี่น้องนะครับที่มาร่วมวันนี้นะครับเป็นวันคล้ายวันเกิดของหัวหน้าบอยศิริชัยนะครับเป็นมื้อที่เรามีความสุขร่วมกันนะครับให้พี่น้องมีความสุขหลายๆนะครับกับการแสดงกำขึ้นมือนี้ของลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อยพี่น้องมาจาก
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
หลายๆสถานที่นะครับ
เอาไห้พ่อแม่นตีป้ายแหม ได้ มาแพงป้าย130เลยตี
นี่ยังอ่ะ เพิ่นถามเอาไปขึ้น
เอาขอบคุณพี่น้องขอบคุณทุกผู้ทุกคนก็แล้วกันค่ะ
ครับ
ครับ Happy Birthday นะคะที่รักวสัน
ยานเครียดเนาะ
โอ้บ่เขียดดอก
ขอบคุณค่ะ
ครับแอนกับบอยสิบ่ได้อยู่เด็กเพราะว่ามืออื่นมีถ่ายรายการซุปเปอร์มัมนะครับแอนสิให้พี่น้องมวนกันกับการแสดงของหมอลำใจเกินร้อย
ครับ
จริงๆมีเพิ่มอีกรายการหนึ่งตอนเช้า
ครับ
ก็คือเป็นของแอนเองค่ะชิงช้าสวรรค์นะคะแล้วก็ต่อด้วยซูเปอร์มัม
แล้วก็เราก็จะบินกลับไปมาที่อุบลราชธานี
นะคะ อุบลค่ะแมนค่ะ
นะจังใดก็เป็นกำลังใจให้แน่นะครับแล้วก็ติดตามผลงานได้ที่แฟนเพจแอนอรดีแฟนเพจแล้วครับบอยศิริชัย
พบพี่น้องอุบลอีก ค่ะ
Official
หัวหน้าครับ
Happy birthday to
To you
you เอาขึ้นมาตีกวางขึ้นมาตีกวาง
ทีมบ่มีผู้ใดตีกลอง
เจ้าขึ้นไปตีเนี่ยขึ้นไปตีเนี่ยไป
ทีมงานอาจารย์นักดนตรี
ซีจะไปตีกลองไหมซี
มาคุยพาไปตีก่อน
ไปผู้หนึ่งเล่นคีย์บอร์ดผู้หนึ่งตีกลองไป
เออเอา ปักโทษนี่ว่าเห็นหน้าที่อย่างน้อยอีโต้งมาตีโต้ง
ไออาจารย์คอยเว่าเนี่ยพี่น้องครับอันนี้คืออาจารย์เงาะเป็น
นะครับ
ค่ะ
ครับ
ที่ปรึกษาของหมอลำใจเกินร้อยหลายก็เข้ามาเป็นผู้จัดการครับเพราะว่าผมขี่โบออกเงี้ยวโบออกก็ต้องอาจารย์เงาะผู้นี้เป็นผู้คุ้มทีมดนตรีครับขอบพระคุณหลายๆขอบพระคุณอาจารย์ทุกๆคนครับที่ซอยเติมเต็มให้วงเฮ้าได้ครบองค์ประกอบแล้วก็มีผลงานที่มาตรฐานได้มีงาน เจ้าภาพเพื่อนให้ความเมตตามาตลอดขอบคุณหลายๆครับอาจารย์ครับ
เอา 3 4 Happy
ครับ
Happy birthday
birthday to you
โอ้ยจะแม่นบ่คือค่ะซะ
ครับ ชื่อครับ ก็ บ่ได้มีโอกาสแบบนี้เทื่อนะครับก็ ขอให้หัวหน้า มีสุขภาพแข็งแรงครับแล้วก็ พาลูกน้องทีมงานเจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปนะครับแล้วก็พวกเรายัง ฮักแล้วก็ศรัทธาแล้วก็ ยังเชื่อมั่นในความสามารถของ หัวหน้าผู้นี้ครับแล้วก็พร้อมที่สิ ต่อสู้เคียงข้างไปนำกันจนว่าสิบ่มีผู้จ้าง <laughs> ครับผม
ครับขอบพระคุณหลายๆครับ ครับพี่น้องปรบมือครับ
ครับ
กับพรอันใดดีพรอันใดเลิศพรอันใดประเสริฐมื้อนี้ผมได้ทำบุญพร้อมนะฮะเราไปทำบุญที่โรงพยาบาลนะครับไปหลายๆสถานที่ทั้งสาธารณกุศลแล้วก็กับศาสนาโดยเฉพาะวัดของเฮา100,000
ค่ะ
บาทขอให้เป็นปัจจัยเป็นผลสำเร็จให้กับคณะหมอลำใจเกินร้อยพร้อมทั้งพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงทุกท่านที่ชมทางออนไลน์ที่อยู่หน้าเวทีที่สนับสนุนหมอลำใจเกินร้อยทุกกิจกรรมจงประสบแต่ความสุขความเจริญยาเก็บยาจนสุขภาพร่างกายแข็งแรงค้าขายมีกำไรไผรวยแล้วขอให้รวยหลายกว่าเก่าขอให้มีเงินล้านเงิน10 ล้านในกระเป๋าถูกหวยสงวดเด้
สาธุ
อสาธุ
ถูก
งวดนี้ตัวไหนอาจารย์
หัวหน้าครับ
บ่หัน
ยังมีตัวแทนของศิลปิน เบื้องหลังนะครับอาจารย์ดนตรีอยากบอกอยากอวยพรพี่หัวหน้าครับ
เออ
อย่าง
มีความในใจอยากบอกพร้อมศิลาลงแล้วคือได้บู
สั่น แล้วก็ให้พี่น้อง ขอคาเคขึ้นจาก1,500นะครับ
ขาเค้ก1,500 วันนะหัวหน้า
ขอคาเคขึ้นจาก1,500นะครับ เอากล้าแก่บ่เอา
เบิกเงินล่วงหน้า20,000หามือใดมึงสิใส่กู
สิเบิกต่ออีก15,000มันเป็น40,000ไปเลยเดี๋ยวนี้
คุยกับซอไว้นี่
สอครับ
โอ้ย
ผมอยากได้รถไหมครับ
อีนั่นอะไรแห้งฝืดกูสิบอก
อ๋อ
อย่างแม่
อีนั่นอะไรแห้งฝืด
โอ้ย ขอบคุณครับ
ครับเดี๋ยวแอนบอกกับพี่น้อง
ค่ะ
ครับ
โอ้ยบ่มีหยังนอกจากเข้ามาขอบคุณอยู่นี่ละเบิร์ดขึ้นพี่น้องคะเต็มอิ่มด้วยความสุขแล้วก็ ความรู้สึกดีๆ ที่ทุกๆคนมอบให้
ครับ
นะคะ มอบให้พี่บอย มอบให้แอน แล้วก็ทีมงานทุกๆคนในวันนี้ ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขค่ะ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวย สุขุสุขคนเช่นเดียวกันนะคะ